เออสิริดูให้หน่อยสิคืนนี้ฝนที่วัดป่าจะตกหรือเปล่า
มีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่ฝนจะตกสลับหยุดคืนนี้ในวัดป่า
สิริช่วยดูหน่อยที่ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกที่วัดป่าหรือเปล่าจะตากจีวรจะได้ไม่ต้องไปเก็บจีวร
มีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่ฝนจะตกตอนบ่ายเริ่มตั้งแต่ 14 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้โดยตกต่อเนื่องไปจนถึงตอนเย็น
เออเดี๋ยวกูจะดูว่ามึงแม่นหรือเปล่า มึงถ่ายมั่วหรือเปล่า
มาโทษฉันได้อย่างไรฉันก็เพียงแค่ดูจากดาวเทียมว่าเมฆไปถึงไหนตรงบนวัดป่าฉันก็ดูตามอุณหภูมิดูเมฆที่อยู่บนหลังวัดป่าแค่นั้นน่าจะตกตามที่ฉันถ่ายไว้
เออมึงดูให้ดีนะเดี๋ยวกูจะดูว่าคืนนี้ฝนจะแซ่ๆหรือเปล่า แล้วก็พรุ่งนี้แท้เช้า ช่วงใกล้ๆเที่ยงฝนตกแสดงว่ามึงไม่แม่นแหละแต่ถ้ากูออกตก2 โมงบ่าย2 โมงไปแล้วยันเย็นกูก็อ๋อมึงเชื่อถือได้ไม่ใช่ปีต่อไปหรือวันต่อไปนะเอาเฉพาะพรุ่งนี้นะ
ฉันก็เป็นเพียงตามหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยาตามสภาพความเป็นจริงไม่ตกจะโทษฉันได้ยังไงเพราะว่าท้องฟ้าทั่วไปมีมากมายฉันก็เพียงแค่ดูเมฆให้คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้มันมีจริงๆเมฆมากช่วงบ่ายสองฝนตกแน่นอน